เข้าระบบแจงซุป เข้าระบบของเราแล้วเนาะ ขีดบนสาม ขีดขวามือ จิ้มเข้าไป จิ้มขึ้นแถบซ้ายขึ้น จิ้มตัวแทน และก็จิ้มคำว่าระบบแจงซุป เขาก็แจ้งว่าการแจ้งซุปควรแจ้งล่วงหน้า 1-3 วัน ตกลง และขั้นตอนก็บอกมา 9 ขั้นตอน เขาก็บอกว่าตอนนี้คุณมีคะแนนซุปกี่ซุป และก็ รหัสตัวแทนน่ะรหัสของดิส จิ้มรหัสของดิสของเราที่จะแจงซุป แล้วก็จิ้มตรวจสอบ ตรงนี้ชี้ไม่จิ้มให้เนาะ